If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
โบโรเปิดตัวบาโลกันเซ็นยืมจากปืนจนจบซีซั่นสโมสรมิดเดิลสโบเปิดตัวโฟลารินบาโลกันเป็นนักเตะใหม่เรียบร้อยแล้วหลังจากดาวรุ่งอาร์เซนอลย้ายมาอยู่กับทีมในสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ มิดเดิลสโบทีมดังแชมเปี้ยนชิพตกลงยืมตัวบาโลกันกับทางอาร์เซนอลได้เมื่อวันอังคารจากนั้นก็เดินทางมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญายืมตัวในถิ่นริเวอร์ไซด์สเตเดียมระยะเวลา 6 เดือนหรือจนจบซีซั่นนี้ สำหรับบาโลกันดีกรีศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีปรากฏตัวในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกไป 2 นัดในซีซั่นนี้ ขณะเดียวกันก็ยิง 13 ประตูจาก 11 เกมในศึกพรีเมียร์ลีก 2 กับทีมสำรองเราดีใจมากที่ได้โฟเข้ามาร่วมทีมเขาเป็นนักเตะที่ผมรู้จักฝีเท้ามานานแล้วและเราก็เจาะจงเลือกเขาในฐานะคนที่จะเข้ามาช่วยปรับปรุงทีมในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเขาเคลื่อนไหวได้ดีมีความเร็วและเป็นตัวจบสกอร์โดยธรรมชาติเราตั้งหน้าตั้งตารอที่จะร่วมงานกับเขาคริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมเดอะโบโรกล่าวก่อนหน้านี้มิดเดิลสโบคว้าตัวแอรอนคอนนัลลี่ศูนย์หน้าทีมชาติไอร์แลนด์มาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยสัญญายืมตัวไปแล้วพาเลซเจรจาปืนหวังคว้าเอ็นเคเทียคริสตัลพาเลซกำลังเดินหน้าเจรจากับอาร์เซนอลเรื่องการคว้าตัวเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ศูนย์หน้าที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้คริสตัลพาเลซให้ความสนใจเอ็นเคเทียอย่างจริงจัง โดยหวังคว้าตัวจากอาร์เซนอลให้ได้ในปี 2022 ไม่ว่าจะเสียเงินซื้อในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมหรือรอเซ็นฟรีในตลาดซื้อขายซัมเมอร์เวลานี้ทีมของกุนซือปาทริกวิเอราสอแววว่าจะเสียชองเฟลิปมาเตต้าศูนย์หน้าที่ยืมมาจากไมล์ที่ต้องการยุติสัญญายืมตัวเพื่อย้ายไปเล่นในลีกเอิงกับแซงเอเตียนแต่คริสตัลพาเลซต้องการได้กองหน้าคนใหม่มาเสียก่อนถึงจะยอมปล่อยศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศส สำหรับเอ็นเคเทียวัย 22 ปีได้รับความสนใจจากโบรุสเซียมึนเช่นกันบักทีมในบุนเดสลีกาที่ตอนนี้สามารถเจรจากับตัวแทนของนักเตะเพื่อตกลงสัญญาล่วงหน้าได้แล้วตามกฎที่ทีมต่างแดนสามารถกระทำได้เอ็นเคเทียได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ไปเพียง 3 เกมเท่านั้น ยังยิงประตูไม่ได้ แต่ในคาราบาวครับยิงไป 5 ประตูจาก 3 เกม โรมาโน่ทวิตยืนยัน ปืนใหญ่จ่อปล่อย2กองหลังตลาดหน้าหนาว สโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมที่จะปล่อยตัว2แข้งในตำแหน่งกองหลังออกจากทีม ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโนกูรูข่าวชาวอิตาลี ไอ้ปืนใหญ่เพิ่งทำเซอร์ไพรส์กระเด็นตกรอบ FA คัพรอบที่ 3 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จากการพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ทำให้พวกเขาตกเป็นประเด็นในการเสริมทัพหนาหู ตลอดช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา กับชื่อแข้งบิ๊กเนมอย่างดูซานวลาโฮวิสกองหน้าจากฟิออเรนติน่าไปจนถึงบูโน่กิมาเรสของลียง และโดมินิกคาเวอร์เลวินสังกัดเอเวอร์ตัน ขณะที่ในอีกทางหนึ่งทีมของมิเกลอาริต้าจำเป็นต้องระบายแข้งในสังกัดออกจากทีม เพื่อความสมดุลทางบัญชี โดยฟาบิซิโอ โรมาโนทวิตระบุว่าพวกเขาวางแผนที่จะปล่อยตัวเซอัตโคลาซินัสและปาโบมารีออกจากทีมในตลาดหน้าหนาว โคลาซินัสกลายเป็นเพียงตัวเลือกอันดับที่ 3 ในตำแหน่งแบ็กซ้ายและวิงแบ็กฝั่งซ้ายรองจากเคียแรนเทียนี่กับนูโนตาวาเรส ซึ่งเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมไปเพียง 5 นัดเท่านั้นจนถึงเวลานี้ ขณะที่มารีถูกจำกัดโอกาสลงสนาม จนได้ลงเล่นเพียง 3 เกมกับเดอะกันเนอร์ อาร์เซนอลเตรียมที่จะปล่อยตัวทั้งเซอัตโคลาซินัสและปาโบมารีภายในเดือนนี้ โดยอูดิเนเซ่กำลังเดินหน้าหารือข้อเสนอยืมตัวมารี พวกเขากำลังอยู่ระหว่างการเจรจา เทพโรมาโน่ทวิตเปิดเผยข้อมูล โอลิมปิกมาร์เซยได้เดินหน้าในดีลของโคลาซินัส หลังจากพวกเขาซิลตัวมากัมบูมาร่วมทัพได้เรียบร้อย จิ๊กซอว์แดนกลาง ปืนใหญ่ยืมอาตูแก้ขัด ก่อนจะเดินหน้าซอยเตเลมองซัมเมอร์นี้ ชาวัตนักข่าวสายอาร์เซนอลจาก Goal.com เปิดเผยว่าทีมปืนใหญ่ได้มีการติดต่อยูเวนตุสเพื่อขอยืมตัวอาตูเมโลกองกลางทีมชาติบราซิลวัย 25 ปีแล้ว ขณะที่ยูริเตเลมองก็เป็นเป้าหมายที่พวกเขาอยากได้มาร่วมทีมเช่นกัน อาร์เซนอลต้องการเสริมแกร่งแดนกลางในช่วงตลาดเปิดรอบ 2 เดือนมกราคม เนื่องจากเวลานี้พวกเขาขาดแคลนผู้เล่นกองกลางอย่างหนักในเวลานี้ และล่าสุดได้ปล่อยตัวเอลี่เมลนายไปให้กับโรม่าด้วยสัญญายืมตัว ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @inco88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับดีลของอาตู การเจรจาระหว่างอาร์เซนอลและยูเวนตุสเกี่ยวกับอาตูเกิดขึ้นแล้ว อาร์เซนอลต้องการยืมตัวนักเตะไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้ ซึ่งทางยูเวนตุสก็ยินดีที่จะตอบรับข้อเสนอ แต่พวกเขาต้องการหาตัวแทนของอาตูเข้ามาทดแทนให้ได้เสียก่อน ยูเวนตุสให้ความสนใจบูโน่ กิมาเรส ที่ก็เคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลเช่นเดียวกัน แต่เมื่อมีเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เป็นเรื่องยากที่บูโน่จะย้ายทีมในช่วงตลาดเปิดรอบนี้ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวในอิตาลีระบุว่าทางยูเวนตุสมั่นใจ ว่าจะได้ตัวนักเตะมาร่วมทีมแบบยืมตัว ก่อนที่จะเปิดทางให้อาตูย้ายออกไปทำไมต้องเป็นอาตู ปาเตและเอลเนนี่ต้องไปเล่นทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพและเมเลนายก็ย้ายออกไปแบบยืมตัว ทำให้อาร์เซนอลมีตัวเลือกอย่างจำกัดในตำแหน่งมิดฟิลด์บีบให้พวกเขาต้องส่งชาลีปาตินโยกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปี ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกม FA คัพรอบ 3 กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ขณะที่กานิชาก้าก็เป็นผู้เล่นรายล่าสุดที่ติดเชื้อ อาริต้าออกมายอมรับว่าพวกเขากำลังมองหานักเตะในตำแหน่งกองกลางเข้ามาเพิ่ม และอาตูก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เนื่องจากมาด้วยสัญญาระยะสั้นแบบยืมตัว ดีลนี้จะทำให้อาร์เซนอล มีเวลาไปมีสมาธิกับเป้าหมายระยะยาวในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งเวลานั้นตีเลมองก็จะมีโอกาสสูงที่จะย้ายทีม เกี่ยวกับดีลของตีเลมอง อาร์เซนอลให้ความสนใจสตาร์ตัวเก่งของเลสเตอร์ และได้มีการติดต่อพูดคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีม ตีเลมองเหลือสัญญาอีกแค่ 11 เดือน และคาดว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ การเจรจากับตัวแทนของนักเตะทีมชาติเบลเยียมวัย 24 ปี เกิดขึ้นที่ลอนดอนโคนี่เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อสำรวจสถานการณ์และความเป็นไปได้ เป็นเรื่องยากที่เขาจะย้ายทีมในเดือนนี้ เลสเตอร์ต้องการเก็บนักเตะไว้จนกระทั่งจบซีซั่น และยังหวังที่จะโน้มน้าวให้นักเตะต่อสัญญาใหม่ หากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ล้มเหลว ก็มีความเป็นไปได้อย่างมากที่จะเกิดการย้ายทีมของเตเลมองในช่วงซัมเมอร์ และอาร์เซนอลเชื่อว่าพวกเขาสามารถเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจให้กับนักเตะรายนี้ โดยเฉพาะหากพวกเขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก หรือวลาโฮวิชอยากแยกทางกับเอเย่นแท้จริงอยากย้ายซบอาร์เซนอลสื่อ KNA TV สื่อแฟนบอลของอาร์เซนอลชื่อดังจากประเทศโครเอเชีย นั้นรายงานล่าสุด โดยพวกเขาอ้างแหล่งข่าวว่าเป็นคนที่มีความใกล้ชิดกับดูซานวลาโฮวิชกองหน้าเซอร์เบียวัย 21 ปี เกี่ยวกับเรื่องที่เชื่อมโยงกับอาร์เซนอลณปัจจุบัน ซึ่งสรุปได้ดังนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างดูซานวลาโฮวิชกับเอเย่นส่วนตัว ปัจจุบันมีความเปราะบางมาก ค่าคอมมิชชั่น 15 ล้านปอนด์ที่เอเย่นส่วนตัวดูซานวลาโฮวิชต้องการนั้น ทางด้านอาร์เซนอลพร้อมจ่ายให้ ดูซานวลาโฮวิชสนใจย้ายมาอาร์เซนอล และหากทางเอเย่นส่วนตัวสร้างปัญหามาก อาจตัดสินใจแยกทาง อาร์เตต้าตามมารยาทไม่ตอบเรื่องปืนจีบวลาโฮวิช มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลไม่ขอออกความเห็นตามมารยาทกรณีที่มีข่าวกำลังไล่ล่าตัวดูซานวลาโฮวิชศูนย์หน้าเซอร์เบียของฟิออเรนติน่าวลาโฮวิชตกเป็นข่าวอาจย้ายออกจากฟิออเรนติน่าในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หากมีข้อเสนอระดับ 70-80 ล้านยูโร โดยที่ผ่านมามีหลายทีมที่แสดงความสนใจศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบีย แต่อาร์เซนอลคือทีมที่มีข่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยเหตุนี้ระหว่างแถลงข่าวถึงความพร้อมก่อนเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก ที่อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลวันพฤหัสบดีนี้ อาร์เตต้าจึงถูกถามถึงเรื่องวลาโฮวิช ผมเสียใจจริงๆ ที่ทำให้พวกคุณต้องผิดหวัง แต่คุณก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่าผมจะไม่พูดถึงข่าวลือใดๆ เรื่องการย้ายทีม สิ่งที่ผมต้องการจริงๆ ในเดือนนี้ คือการที่เรามีนักเตะฟิตสมบูรณ์ และสุขภาพร่างกายที่ดีจำนวนมากพอ และได้ใช้งานนักเตะเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นแล้วเรามีการวางแผน เราจะลงมือทำเมื่อมีความเป็นไปได้ สโมสรแห่งนี้มีเป้าหมายคว้านักเตะที่ดีที่สุดในโลก นักเตะที่ดีที่สุดมักถูกดึงดูดให้มาที่อาร์เซนอลเสมอ และสถานการณ์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับเรา อาร์เตต้ากล่าว ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100%กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย